สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็จะมาต่อกัน แบบเดิมนะครับ เป็นเมนูโซดาสดชื่นครับผม นี่จะเป็น เสาวรส นี่เลยครับผมเสาวรสผมก็จะ ตวงที่ หกสิบมิลลิลิตร นะครับ แล้วก็จะฟรีซเอาไว้ครับผมครับ ข้อดีของการฟรีซก็คือหมายความว่าเราจะ คือเสาวรสเขาจะไม่งอมครับแต่ถ้าเกิดว่าเราแกะสดใช่ไหมครับบางทีตอนแรกมันก็สดอะแต่ว่าพอไปสักพักเขาก็เริ่มงอมไปเรื่อยถ้าแบบนี้มันจะ ไม่มีทางงอมครับผม ก็จะเฟรชสด ใส่แก้วเลยฮะเราพร้อมตำครับผม ใช้มะนาวก็ครึ่งลูกนะครับ คือเราต้องรีบใส่ช่วงที่เขากำลังนุ่มๆครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเสาวรสละลายแล้วอ่ะ มันจะค่อนข้างตำมะนาวยากครับเพราะว่าพอพอเป็นน้ำมันจะแบบ ไหลไปเลยฮะ เนี่ยช่วงนี้กำลังกดได้พอดีครับ เน้นที่มะนาวก่อนนะครับ คือเสาวรสเราก็มีความเปรี้ยวแล้วนะเราก็เพิ่มมะนาวเข้าไปอีกครับผมแต่จริงเสาวรสเขาไม่ได้เปรี้ยวโดดขนาดนั้นนะก็จะมีความเปรี้ยวอมหวานอยู่ เราก็เติมครับผมน้ำเชื่อมครับ อันนี้จะเป็นครึ่งช้อนโต๊ะนะครับจะใช้ที่สามช้อนครับผม หรือใครใส่ขวดกดปั๊มก็ สามปั๊มครับผมครับ ความหวานก็ตามความชอบเลยนะครับ ก็คือแต่ถ้าเกิดว่าเขาจืดเนี่ยเขาจะค่อนข้างสู้โซดาไม่ได้ว่าโซดาจะมีความด้านนะ ก็ยังไงก็ให้มีความหวานไว้สักนิดนึง เหมือนเดิมครับผมครับใบสะระแหน่ครับสักสี่ห้าใบ ก็ใส่ในขั้นตอนท้ายนะครับ เผื่อใครเพิ่งมาเห็นคลิปนี้ก็เพราะว่า ถ้าเราตำไปใบสะระแหน่ก็จะช้ำครับผมดูไม่น่าทานครับผม แค่คนๆแค่นี้ก็พอละ จากนั้นก็โซดาไปก่อนครับสักแปดสิบมิลลิลิตร โซดาแนะนำให้เป็นโซดาขวดใหม่นะฮะแล้วก็แช่เย็นด้วยครับผมรสชาติจะดี ดีกว่าโซดาที่ไม่แช่เย็น ก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยครับ ก็โซดาที่เหลือเลยครับ ที่ผม top มานี้ก็คือ แปดสิบมิลลิลิตร นะครับ จากนั้นก็ตกแต่งให้ดูน่าทานครับผม อย่างเสาวรสสักนิดนึง มีเขียวๆสักหน่อยฮะ ประมาณนี้ครับผม Virgin Passion Mojito เดี๋ยวมาลองทานกันดูครับ ก็แนะนำให้เป็นหลอด แปด มิลนะครับ ก็จะได้แบบ ดูดเม็ดขึ้นง่ายๆนะฮะ อร่อยครับผม สดชื่น คือมันมันลงตัวครับ มีความ หอม หวานอมเปรี้ยว แล้วก็ สดชื่นแบบซ่าๆด้วยใบมิ้นท์ใบสะระแหน่นะฮะ เหมาะมากครับเมนูนี้แบบ ร้อนแค่ไหนก็ไม่กลัวครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามด้วยครับผมครับ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ